ต่อไปนี้เป็นธรรมบรรยายเรื่อง การให้คือการได้ จากข้อเขียนของอาจารย์พรรัตนสุวรรณ เรื่องการให้คือการได้ คนส่วนมากยังติดอยู่ในความคิดที่หลอกตัวเอง กล่าวคือถ้าหากเขาต้องการจะมีทรัพย์สมบัติอันใดเขาก็ต้องพยายามสะสมให้มากขึ้น และจะไม่ยอมให้แก่ใครถ้าหากไม่มีผลตอบแทนคุ้มค่า เพราะว่าการหามาได้แล้วเก็บเอาไว้ไม่ยอมให้เปล่าๆแก่ใครนั้น มักเห็นได้ง่ายว่า ทำให้ทรัพย์สมบัติของตนมีมากขึ้นโดยลำดับ แต่ถ้าหากทำเป็นคนใจดีใครขออะไรก็ให้ก็มีแต่จะหมดไป ความจริงข้อนี้มองเห็นได้ง่าย คนเกือบจะทั้งโลกยังหลงอยู่ในความคิดอันนี้ เขาไม่รู้ตัวว่า ความคิดอันนี้เป็นความคิดที่หลอกตัวเอง ทำให้ตัวเองต้องประสบกับความขาดแคลนหรือความยากจนไม่สิ้นสุด บุคคลในกลุ่มนี้ถ้าหากจะมีการเสียสละ โดยมากก็ต้องหวังชื่อเสียง ถ้าไม่ได้ชื่อเสียงก็ไม่ให้ ซึ่งก็นับว่าดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนในทางวัตถุอย่างตรงไปตรงมา ทำนองหมูไปไก่มา แต่ความหวังชื่อเสียงก็คือความหวังผลในทางวัตถุนั่นเอง เพราะเขารู้อยู่ว่าการมีชื่อเสียงทำให้หาวัตถุได้ง่าย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ายังไม่พ้นไปจากผลตอบแทนในทางวัตถุ คนที่ทำบุญเพื่อหวังสวรรค์หรือความร่ำรวยในชาติหน้า ถ้าหากทำใจให้ถูกเขาก็จะได้ผลที่เขาต้องการโดยไม่ยาก แต่ถ้าทำใจไม่ถูก ผลที่จะพึงได้จากการบุญก็น้อยลงไป การให้โดยหวังผลตอบแทนเป็นความคิดของคนที่อยู่ในระดับต่ำสติปัญญายังไม่สูง เขาหนีไม่พ้นจากความคิดที่หลอกตัวเอง ซึ่งเป็นความคิดที่ดึงให้เขาอยู่ในระดับต่ำตลอดไป เพราะยังมีความจริงอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นความจริงที่จะเห็นได้ชัด เฉพาะแก่คนที่มีพื้นนิสัยไม่เห็นแก่ตัว มีนิสัยชอบทำอะไรเพื่อบุคคลอื่นอยู่เสมอ ความจริงในระดับนี้ก็คือ ถ้าตนเองไม่ให้อะไรแก่ใคร ด้วยความเมตตากรุณาจริงๆ ซึ่งเป็นการให้เปล่าโดยไม่ได้นึกถึงว่า เขาจะตอบแทนหรือไม่ก็ตาม มันจะมีผลเกิดขึ้นอย่างไรหรือไม่ก็ตาม จะเป็นเหตุให้ไปเกิดในสวรรค์หรือไม่ก็ตาม เขาไม่คำนึงถึง แต่เขารู้สึกมีความจำเป็นว่า ถ้าตนเองไม่มีการให้แก่ผู้อื่นด้วยความเมตตากรุณาจริงๆแล้ว ก็ไม่มีทางที่ตนเองจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ เพราะความโลภในสิ่งของหรือการติดอยู่ในความสุขอันเนื่องมาจากวัตถุภายนอก กิเลสอันนี้จะหมดไปไม่ได้ถ้าหากไม่มีการให้ มันไม่มีทางอื่นนอกจากทางนี้ทางเดียว และตราบใดที่ยังตัดความโลภหรือความสุขอันเนื่องมาจากวัตถุไม่ได้ การพ้นทุกข์ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะมีหลักความจริงอยู่ว่า คนที่ยังมีกิเลสอยู่ในสันดานจะหนีตัวเองไม่พ้น ซึ่งหมายความว่าตายแล้วจะต้องเกิดอีกหนีการเกิดไม่พ้น และจะต้องเกิดอยู่ในโลกของวัตถุ ความเป็นอยู่จะต้องอาศัยวัตถุ จะต้องติดอยู่ในวัตถุ ดังเช่นที่เรารู้สึกกันอย่างลึกซึ้งว่า เงินทองเป็นของจำเป็นอย่างยิ่งที่สุด เพราะเงินเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ เราเห็นได้ชัดว่าคนยากจนเดือดร้อนขนาดไหน แต่ความเป็นจริง คนที่มั่งมีก็เดือดร้อนพอๆกับคนที่ยากจน มันแตกต่างกันเพียงมีความเดือดร้อนไปคนละแบบ ทั้งนี้เป็นเพราะสาเหตุอันเดียว คือความโลภหรือความติดอยู่ในความสุขอันเนื่องมาจากวัตถุ ขอให้ท่านสังเกตจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ คนจนย่อมเดือดร้อนเพราะความขาดแคลน กล่าวคือ มีสิ่งที่จำเป็นไม่พอกับความต้องการ อันนี้เป็นความเดือดร้อนที่มองเห็นได้ง่าย แต่ความทุกข์อีกอย่างหนึ่งที่มันทรมานใจอยู่ตลอดเวลา ก็คือความอยากที่จะได้สิ่งที่ต้องการ แต่แล้วก็ยังไม่ได้ และเป็นเหตุทำให้เกิดความวิตกกังวล ทำให้ความคิดฟุ้งซ่าน ทำให้เกิดความไม่สบายใจหลายอย่าง และจากความอ่อนแอในเรื่องนี้ ทำให้ตกเป็นทาสของความชั่วได้ง่าย และสิ่งของอันใดซึ่งมีอยู่ ก็ทำให้วิตกกังวล กลัวจะหาย กลัวจะถูกโกง กลัวจะถูกขโมย ทำให้ความคิดสงบได้ยาก และสิ่งของอันใดถ้าสูญหายไป ก็ทำให้เกิดความเสียใจ หรือบางทีก็ทำให้เกิดความโกรธ ข้อที่ร้ายที่สุดก็คือ ทำให้ความคิดของคนเหล่านี้ วนเวียนอยู่แต่ในเรื่องวัตถุ ติดอยู่ในโลกของวัตถุ ทำให้มืดบอดต่อโลกของวิญญาณ ทำให้มองไม่เห็นความจริงเกี่ยวกับโลกของวิญญาณ ซึ่งถ้าตราบใดยังมองไม่เห็นโลกแห่งวิญญาณ เขาจะต้องเป็นทุกข์เพราะความแก่ ความเจ็บ ความตาย เพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวัง ทุกข์ที่ว่านี้เขาจะหนีไปไม่พ้นเลย และอีกประการหนึ่งก็คือ โดยธรรมดาคนเราเมื่อมีร่างกาย มีทรัพย์สมบัติ ก็ย่อมจะติดและยึดถืออยู่ในสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไม่ได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้ ความทุกข์ที่เนื่องมาจากตัณหาอุปาทาน ก็จะทรมานเขาตลอดไป ความจริงดังที่กล่าวมานี้ คนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัว ข้าพเจ้ากล้ารับรองได้ว่า ให้พยายามพร่ำสอนจนตลอดชีวิต ก็ไม่มีทางที่เขาจะเข้าใจได้ เว้นไว้แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัยเสียใหม่ กล่าวคือ หัดให้เป็นคนมีนิสัยเสียสละ หัดให้มีความเมตตากรุณาต่อคนอื่น หัดให้อะไรแก่คนอื่นเปล่าๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยความเมตตากรุณาจริงๆเขาจะต้องสร้างนิสัยอันนี้ให้สูง จนกระทั่งสามารถที่จะให้ แม้กระทั่งสิ่งที่ตนเองรักที่สุด เช่นลูกหรือสามีภรรยา แม้กระทั่งชีวิตของตนเองก็ให้แก่ผู้อื่นได้ ซึ่งเมื่อให้แล้วก็มีปีติโสมนัส ไม่มีความเสียดายไม่มีความเสียใจไม่มีความหวาดกลัว ตราบใดที่คนเรายังก้าวมาไม่ถึงขั้นนี้ การรู้แจ้งความจริงดังที่กล่าวมา ซึ่งมาพูดอีกในหนึ่งก็คือ การรู้แจ้งอริยสัจ จะไม่มีทางเป็นไปได้เลย การรู้แจ้งอริยสัจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นความรู้อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับพื้นการเสียสละมากที่สุด อันหนึ่ง ยังมีความจริงอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นมุมที่ตรงกันข้ามกับความเข้าใจเดิมทุกอย่าง คนเราจะมองเห็นก็ต่อเมื่อ มีพื้นการเสียสละอย่างเพียงพอ มุมที่ว่านี้ก็คือ การให้คือการได้ ยิ่งให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะได้มากเท่านั้น และทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ไปนั้น จะไม่มีอะไรสูญเสียเลย ซึ่งหมายความว่า ถ้าให้เกียรติก็จะได้เกียรติ ถ้าให้ความรักก็จะได้ความรัก ถ้าให้ชีวิตก็จะได้ชีวิต ถ้ายิ่งการให้นั้นเป็นการให้อย่างบริสุทธิ์ เป็นการให้ด้วยความเมตตากรุณาจริงๆ ผลที่จะพึงได้รับ ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่า ความจริงในแง่นี้ คนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัว ให้อธิบายอย่างไรก็ไม่มีทางเข้าใจ ส่วนคนที่มีนิสัยเสียสละ และถ้าเคยเสียสละมาแล้วอย่างมากหลายร้อยชาติ และให้แม้กระทั่งสิ่งที่รักที่สุดมาแล้ว ความจริงดังที่กล่าวมานี้ จะเห็นได้อย่างแจ่มแจ้งโดยไม่ยาก ท่านจงพิจารณาดูให้ดี ถ้าหากว่าท่านยังอยู่ในโลกแห่งความคิดที่หลอกตัวเอง คือความคิดที่ว่า ถ้าให้ก็มีแต่จะหมดไป ต้องเก็บต้องสะสมจึงจะมั่งมีขึ้น ความคิดอันนี้เป็นความคิดที่หลอกตัวเอง เป็นความคิดที่ผิด ส่วนความคิดที่ถูกต้องก็คือ การให้คือการได้ และไม่มีทางอื่นเลยที่คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ถ้าหากไม่มีการให้ และต้องให้ได้มากด้วย ต้องให้ได้ แม้กระทั่งสิ่งที่ตนเองรักที่สุด และต้องทำหลายครั้งด้วย ไม่เช่นนั้นพ้นทุกข์ไม่ได้ ขอได้โปรดพิจารณาตัวอย่างง่ายๆ ดังต่อไปนี้ คนที่มีนิสัยเสียสละ มีเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่นอยู่เสมอ เวลาของหายก็ไม่ค่อยทำให้กังวลใจเท่าไหร่ และทรัพย์สมบัติอันใดที่ต้องการ แต่ยังหาไม่ได้ ก็จะไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าใดนัก ความวิตกเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติจะมีน้อย และเหตุการณ์หรือบุคคลที่จะมาขัดใจทำให้เกิดความทุกข์ แม้หากจะมีบ่อยๆ ความโกรธหรือความทุกข์นี้เกิดได้ยาก หรือถึงแม้จะเกิดก็อยู่ได้ไม่นาน ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะคนที่มีนิสัยเสียสละ เขามีนิสัยของการปล่อยวางอยู่เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องวัตถุ แต่นี่ก็สุดแล้วแต่ว่าเขาเคยให้อะไรมา ถ้าหากเคยเสียสละความรัก ก็ย่อมจะมีนิสัยปล่อยวางในเรื่องความรัก ถ้าเคยเสียสละชีวิต ก็จะมีนิสัยการปล่อยวางในเรื่องชีวิต คนที่ปล่อยวางอะไรไม่ได้ มันเป็นการแน่นอนเหลือเกินว่า จะต้องจมอยู่ในความทุกข์สิ้นกาลนาน และการปล่อยวางนั้นก็จะมีไม่ได้ด้วย ถ้าหากไม่เคยหัดเสียสละ เท่าที่กล่าวมานี้ เป็นอานิสงส์ที่เห็นได้ง่ายของการเสียสละ หรือการให้อะไรแก่ใครด้วยความเมตตากรุณา ส่วนอานิสงส์ที่ลึกซึ้งกว่านี้ เช่น เมื่อให้ทรัพย์ก็จะได้ทรัพย์ เมื่อให้ความสุขก็จะได้ความสุข ซึ่งผลแห่งการให้เช่นนี้ มันจะมีอยู่ตลอดกาล ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ไหน ผลที่ออกมาในรูปนี้เห็นได้ยากมาก แต่ความจริงมันก็เป็นอย่างที่กล่าวมานี้ทุกประการ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นกฎตายตัวที่มีอยู่ตลอดกาลว่า ถ้าคนไหนอยากจะหนีไปให้พ้นจากความยากจนจริงๆแล้ว จงมีชีวิตอยู่เพื่อการให้ หามาก็เพื่อจะให้ และให้ที่ว่านี้หมายถึงการให้เปล่าให้ด้วยความเมตตากรุณา และถ้าคนไหนต้องการที่จะเกิดมาไม่ให้เป็นทุกข์เพราะแก่เจ็บและตาย ก็จงหัดเสียสละชีวิตเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นการให้อย่างเต็มใจและไม่กลัวตาย คนไหนถ้าไม่เคยหัด ก็ไม่มีทางที่จะพ้นจากทุกข์ในเรื่องเหล่านี้ได้เลย ข้อความทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ข้าพเจ้าได้เขียนไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2511 เมื่อข้าพเจ้ามาอ่านดูอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่า เป็นข้อความที่ยังใช้ได้แม้ในสมัยปัจจุบัน และยังจะใช้ได้ตลอดไปไม่มีคำว่าล้าสมัย เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก ซึ่งตามศัพท์แปลว่าไม่มีกาล คือไม่ขึ้นอยู่กับฤดูกาล ไม่ขึ้นอยู่กับกาลสมัย แต่เนื่องจากมีข้อความบางตอนในเรื่องนี้ยังเป็นที่เข้าใจยาก เช่นข้อความตอนท้ายที่กล่าวว่า ส่วนอานิสงส์ที่ลึกซึ้งกว่านี้ เช่นเมื่อให้ทรัพย์ก็จะได้ทรัพย์ เมื่อให้ความสุขก็จะได้ความสุข ซึ่งผลแห่งการให้เช่นนี้มันจะมีอยู่ตลอดกาล ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรอยู่ที่ไหน ผลที่ออกมาในรูปนี้เห็นได้ยากมาก ข้อความอันนี้แหละที่ข้าพเจ้าบอกว่า ยังเป็นที่เข้าใจยาก แต่อย่างไรก็ดี ขอให้ท่านศึกษาข้อความในพุทธภาษิตดังต่อไปนี้ก่อน กล่าวคือ มนาปทายีลภเตมนาปัง อัคคสะทาตาลภเตปุนักขัง วรัสสะทาตาวรลาภีจโหติ เศรษฐันทโทเศรษฐมุเปติฐานัง ผู้ให้ของชอบใจย่อมได้ของชอบใจ ผู้ให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศ ผู้ให้ของดีย่อมได้ของดี ผู้ให้ของประเสริฐย่อมถึงฐานะอันประเสริฐ อัคคสมิงทานังทะทะตัง อัคคังปุญญังปวัตติ อัคคังอายุจวันโนจะ ยะโสกิตติสุขังพลัง บุญอันเลิศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ให้ทานในวัตถุอันเลิศ อายุวรรณะยศ เกียรติ สุข กำลังอันเลิศก็เจริญด้วย อัคคทายีวรทายี เศรษฐทายีจโยนโร ทีคายุยสวาโหติ ยัตถะยัตถูปปัชติ นรชนผู้ให้สิ่งที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในภพที่ตนเกิด